มาทำให้มันจบๆกันก็ได้นะเพื่อนเดี๋ยวกูจัดนี่ให้ ถ้ามึงไม่เล่นป่าเดี๋ยวกูป่าเอง
Witness my brilliance.
เอาจริงแล้วสัตว์เอา30ดาวคืนไม่ได้แข่งขนาดนั้นอันติหมดก็ตัวเปาะ
กูถามจริงๆเถอะพวกมึงแกล้งกูเหรอ
เอ้า พี่ แปลกกูว่าก็แปลกแปลกจริง อะไรอ่ะพี่ทำอะไรอ่ะพี่จะป่าพี่จะ carry พี่ก็ไม่เอาสักอย่างผมก็หยิบให้พี่ก่อนแล้วว่าอะไรของพี่เนี่ยพี่หาคอนเทนต์ให้ผมหรอพี่ปีโป้
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
Carry solo queue อย่าครับพี่จระเข้ล้ม ล้มบนเฮ้ยพอแล้วเพื่อนพอแล้ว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  ตาย เฮ้ย thunderclap ผมเยอะมาก ตายซะเอาบูมาด้วย มาดิ Tulen carry พี่มาแล้ว ไป ฮ่าฮ่า carry ล้วงได้น้องรู้จักเปล่า เดี๋ยว carry เองมา Tulen carry แบบบังเอิญบังเอิญไม่ได้ตั้งใจแต่ทีมมันโยนใส่ผมโล่เขียวด้วย
Absolutely electric.
อย่า เดี๋ยวนะพี่แจนซับเหรออ๋อใช่ เฮ้ยให้กูเคลียร์ wave เพื่อน ร้องไห้แล้วเนี่ย Tulen carry ฮัลโหล
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาดิมาดิ1 2 3 4 5ไอ้เหี้ยมันแรงกว่ากูเยอะเลยว่ะ ไอ้ first blood มาแล้วว่ะเฮ้ยเอาดิ มันมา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  เฮ้ย carry ด้วยกูเป็นเอเลสกูเล่น carry แปลก มาช้าเกินเอาฮิซี่ลงล่าง สี่แล้วเว้ย ชิบหาย อ้าว ไปคู่เลยสัตว์ แล้วผม stack ไม่ดีด้วยไงช็อตเมื่อกี้ เฮ้ยไอ้ดวงมันเอาอยู่แล้วเนี่ย อะไรผมจะรับภาระเกมนี้ไว้เอง ภารกิจ
This power is exquisite.
ไหวเปล่าวะ ยัดหน้ามัน
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
Carry solo queue อย่าครับพี่จระเข้ล้ม ล้มบนเฮ้ยพอแล้วเพื่อนพอแล้ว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  ไอ้เหี้ยไอ้คาเมล่า360เลยช็อตเมื่อกี้ โหมันเงินมันเยอะกว่าผมมาผมก็ solo queue มันไม่ใช่หรอวะ อ้าวโดนไป2จึกนะ เอาตายได้นะเนี่ย หมายถึงคิกซี่กูตาย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เป็นไรเพื่อนทำไมไปเหงาอยู่ตรงนั้น ล่ะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เนี่ยเขาส่องแดดนะเขาส่องแดดไม่มีฟิกว่ะตามไม่ทัน วูเลยวูเลย วูอายูเลย ไปไกลๆเลย อะไรไปไกลๆใจเย็นๆอยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งไล่กันดิเฮ้ยสมานฉันท์สามัคคีอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้างบนตัวเดียว ฟิกปะ อย่าบังโอ้ยยูเอ เฮียกูจะชัดดาวกูจะเอาตังค์โอ้โหสแต็กกูก็ไม่ได้
เลือดเหลือน้อยแล้ว
Absolutely electric.
ยกดิ รุ่นใหญ่ไปกับพริบเลยเพื่อนเออ โอ้ tulen carry เงินหนึ่งครับผมเอเลสบอกว่าตัวอะไร carry ก็ได้ขนาด enzo ก็ยังมา carry ได้แล้วทำไม tulen จะ carry ไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ ตีบ้านได้เหมือนกันได้ก็แย่ละ เหงา กูไปละกูทิ้งละ
ของเรา
carry จะต้องไม่ตายเดี๋ยว carry โดนล้วง เอ้าอะไรวะน่ะ ตรึม ไม่จะตายหมดเลยโอ้ไอ้เหี้ยไม่ตายสักตัว เฮ้ย นี่ไง carry อุ้ยได้ buff ฟ้าด้วยครับแหลมเฟียสแหลมเฟียสแหลมเทียบ ดวงเป็นไรหรอ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีติน้องใจเย็น มึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์
Shocking.
อ่ะพี่ดวงครับเข้าไปเลยครับ ไอ้เหี้ยมันฟิกยัดกูหรือเปล่าวะไม่ใช่ไม่ได้กระโดดยิงเฉยแต่ bijan อยู่ล่างโอเค nakroth ไม่อยู่ แจ๊บแจ๊บแจ๊บฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แจ๊บ แจ๊บแจ๊บ นี่ carry นะครับ poke ได้ครับผม poke แรงกว่า elsu อีก โอ้โหนี่แรงกว่าเยอะเลย
Ground yourself.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สวยครับพี่ เฮ้ยได้ไอตัวนี้ได้ ใจเย็นครับพี่สวยแล้ว ได้เยอะมาก ต เฮ้ย Thunderclap ผมเยอะมาก ตายซัดเอาวงมาด้วย มาดิ Tulen carry พี่มาแล้วฮู้อยู่ไหนจ้าคาเฟ่ ทรงไม่ดีทรงไม่ดีเสียงแบบนี้ทรงไม่ดีมากทรงไม่ดีจริงๆเอ้ยกูว่าแล้วมันส่งไม่ดีมันเลี้ยวกูหลบภัยกูปิกออกแล้วเจอกัน ยังรอดเว้ยไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัส กลับมายิงด้วย ฮ่าฮ่า
Witness the shocking.
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
ใจเย็นนะเอมิลี่
สวัสดีครับ
เอ้ยกูว่าแล้วเฮียมันหยุดจริงด้วยไม่ครับพี่ผมขอโทษผมพี่ครับปล่อยผมไปเถอะพี่ครับพี่ผมไม่มี stack พี่ไอสัตว์ห้าวเอามาดิเอาปะล่ะอีกรอบปะล่ะ เอ๊ะ นี่เปล่า เอ๊ะ เอ๊ะเอ้ยตรงนี้เปล่าเนี่ยฮะ เอ๊ะเอ๊ะคลิปมันตามใครวะ
Absolutely.
เอ้ยข้างล่างผมมาครับ โดน carry มาเอ้ย carry โดนล้วงครับพี่ เอามาดิก็มาดิ เอ้ยไหวปะน่ะโอเคไหว อย่าให้ carry โดนล้วงสิครับพวกคุณน่ะกันผมหน่อยกู carry นะเฮ้ยปล่อยกูเล่นคนเดียวเลยนะ ไม่เป็นห่วงกันบ้างเหรอ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโอ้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 ใจเย็นครับโอ้ยกูรอดอีกแล้วไอ้เหี้ยฟอสการ์ดของโคตรดีรอดฟอสการ์ดหลายทีแล้วนะครับเนี่ย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
มึงเล่นเยอะเหรอมึงเล่นเยอะเหรอ carry carry ไง carry carry ไงตีธรรมดานี่ไงก็ carry ไง โอ้โหรับสุดเลยเพื่อน6 วิ6 วิ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
UA คาเฟ่ UA จะเคลียร์กลางปะ เฮ้ย ฮ่าฮ่า carry ล้วงได้ไอ้น้องรู้จักเปล่า ใครตีบ้านวะเกมเนี้ยฮัลโหลใครตีบ้านดีครับ
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย รถชน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนตกรถนั่นน่ะ โอ้ยมันวนวนมันวนมันวน
พุ่มไม้ด้วย
อ้าวมันชน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยได้นะเว้ยได้นะเว้ยทันปะ มีสแต็กด้วยเนี่ย ตายหนึ่ง
An enemy has been defeated.
โจมตี เอมิลี่
ตายที มึงตายที มึงช่วยตายให้กูที หมายถึงเพื่อนกูเนี่ยตายแล้วครับพี่ ได้คาเฟ่นะได้คาเฟ่นะได้คาเฟ่นะรออะไรอ่ะเออ
Enemy has been defeated.
สวยสวยสวย ตายช็อตนี้มันก็คุ้มอ่ะ คุ้มอยู่คุ้มอยู่
An ally has been defeated.
แต่ต้องมีเพื่อนมาช่วยเล่นหน่อยวะ งั้นรถชนกูตาย ได้ปะวะไอ้เหี้ยมี flicker ด้วย
Tower has been destroyed.
นิ่งไว้กิดไงนิ่งไว้มันมามันมาแน่มันมาแน่มันมาทางนี้แน่เอ้าทำไมมันเลี้ยวซ้ายอ่ะ
Absolutely electric.
ตาย
Defeated an enemy.
ใช้เวลาฆ่านานไปหน่อยวะจริงๆเพื่อนต้องมารอขวาวะมันไปโยกตามมันทำไมวะไอ้ดักอยู่ฝั่งขวามึงไปเล่นซ้ายกันทำไมอ่ะ เอากอขาวมันออกหน่อยแล้วกัน โอ้แข็งโป๊กเลยตาย
Enemy ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
มึงหลุดระบบจังวะพี่ดวง ตาย 5-4 ไม่ใช่ 5-4 4-4 ลืมไปเรามีตัวฟรีตัวหนึ่งที่ตายไปแล้ว
Enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เล่นเหรอเล่นเหรอผมตามไม่ทันนะดิ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
sorry ว่ะ
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
แตกหมดอีก
Your tower has been destroyed.
คาเฟ่ไม่มีเกิดไม่มีเคียว เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
เราล็อกคิวมันหมด
You have defeated an enemy.
1-1อ่ะ 1-1ปะล่ะน้อง carry เตียนเป้า ใจเป้าใจเป้า carry โดน carry อ่ะ ช่วย carry ด้วย carry วิ่งช้ามากเลย มันล็อกกูหรือเปล่านะ มันจะชนใครกันนะ มันชนบนไอ้ศาสตร์ กูว่าแล้วไอ้เคียนี่ก็ตายไม่พักเลยอ่านเกมหน่อยเฮ้ย
Enemy dominated.
มันไม่ชนกลางสักพักหนึ่งก็แสดงว่ามันชนบนไง โอ้ เบิร์ดแม่งเลยปะล่ะ เอาตายได้ปะวะ มันพาคาเฟ่ไปทำบนว่ะ ถ้าเราฆ่าได้สักตัวหนึ่งก็ very good เลยนะ เฮ้ยสวยจัดครับพิกซี่ very good ไอ้เช่นเอาให้ตายเอาให้ตายเอามันให้ตาย มันมาแล้ว ดวงกูแตก
Enemy legendary.
โอ้โห
Enemy double kill.
ตับ
Down.
อุ้ยมันก็ตายเหอะไอ้เหี้ยอย่าตายได้ป่ะยีน่าไอ้สัตว์ โอ้โห6 วิ ulti เพื่อนรอใจเย็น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 มันเหลือสามมันเหลือสามไอ้เหี้ยเอมิลี่ไม่ตาย อ้าวมาดิครึ่งหลอดเอ้ยแม่งชิบหายแล้วว่ะทุกคนกูโดนชนปะเนี่ย กูโดนแน่เลยว่ะกูเข้าบ้านก่อนละ อันแน่ เฮ้ยมันวนกลับมา ต้องรีเฟกวัยรุ่นหน่อยนะ ไป
Have defeated an enemy.
แทงได้แทงได้แทง L ได้แทง L ได้ แค่ nakroth เองไอสัตว์มันไม่เข้มเท่าไหร่มันเหมือนด้วงเรานั่นแหละแต่ด้วงกูแค่ฮากว่าแค่นั้นเอง 5-4นะเว้ยเพื่อนเปิด dark ดิฮัลโหลไปไหนกันเนี่ย ช้าละช้าละไอ้ดวงช้าละ
An ally has been defeated.
สวยได้ dark ถอยมาถอยมาถอยก่อนถอยก่อน reset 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 ครับผม
Been defeated. Double kill.
เสกกลาง ไปเลย เฮ้ยแต่จะทำ wave สู้วะ เอ็นได้เปล่าวะกลางเลยวัดเลยรอ ลงมาด้วย มึงรอซับได้ดิเพื่อนอย่ารีบเคลียร์ใจเย็นซ้ายขวายังไม่สูงเลย ดู wave หน่อยดู wave หน่อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Shocking.
เฮ้ย nakroth ตาย เฮ้ยคาเฟ่ตาย
An ally has been
สวย เฮ้ยกูชนะวู้ฮู้วู้ฮู้โอ้ยอ่ะโพคาลีฟดาบแซด
Shut down.
ขายแม่งหมดเลยสัตว์ ออกอะไรก็ได้แหละตอนเนี้ย เชี่ยชนะได้ไงครับเนี่ย ขอบคุณน้องเต้นะครับที่เป็นแนวทางในการเล่น carry นอก meta อ๋อ MVP ด้วย ทำอย่างเยอะเลยว่ะเกมนี้โอ้โหดูสิครับ damage carry ที่คู่ควรเหมาะสมกับการเป็น carry จริงๆเลยนะครับทุกคน 36.1% ส่วนป่ากูทำไป 9%